เอ้ย เอ้ย เฮ้ยหมากัดนะบนห้องมีอะไรกินไหมห้องเฮ้ยบนห้องมีกล้วยนะ
มีกล้วยเหรอ
ในห้องน้ำก็มีกล้วย
มีตีนอย่างเรา
โอเคนะครับผมสวัสดีครับช่องบอยสติกเกอร์และช่อง
GumraiJaidee ค่ะ
กำไรใจดี Channel ป่ะ
ไม่กำไรใจดีธรรมดาค่ะ คนดีคนเดิมนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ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 คนไอคนเช็ดรถไปไหนนะ
นี่ค่ะ
นี่เมียนี่เมียผมทำไมครับ
เอาเอาเมียมึงเหรอ
นี่เมียผมทำไมครับ
โอ้ยมึงอย่ามาขย่งว่ะ
อะ
โอ้วันนี้กูสองคนมึงแล้วเนี่ยโอ
อย่าอย่าอย่ายังไม่หาย้เคืองเรื่องจุดกลางจุดกลางแตกนะ
อ่า
อย่ายังไม่หายเคืองเรื่องจุดกลางจุดกลางแตกนะ
โอ้ อ่ะ
จุก
ไม่พี่จุ๊บจิ๊บชวนเข้าพี่จุ๊บจิ๊บเป็นคนเชิญ
อ๋อเหรอ
เอาหนักเลย
ไม่
เมีย
สัตว์
เชื่อ
พี่จุ๊บจิ๊บนั่งอยู่ตรงนั้น
ไม่เชื่อถ้ากูเป็นเมียเขานะกูจะไปเช็คดูว่ากดไลค์จริงเปล่า
เมียเขาอยู่ตรงนั้น
เออ
อะไรครับเนี่ย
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 เอาไปฝากช่องก่อนพี่จุ๊บจิ๊บอะไรนะ
ครับผมฝากด้วยครับพวกเรา
จุ๊บจิ๊บแฟนสัน
จุ๊บจิ๊บแฟนฉันอะไร
จุ๊บจิ๊บแฟนฉัน
เออเจอกับพวกเราครับกลางเต็นท์นะครับ วี สอง ไม่ใช่ ไม่มีใครห้ามใครเลยครับผม
อ่าช่องอะไรพี่
ฝากช่องครับจุ๊บจิ๊บระยิบระยับ Channel นะครับผมพิมพ์จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มแล้วกดยูเทิร์นได้เลย
อ่า อ่าขึ้นให้ขึ้นให้นะ
ครับผม
ใช่ค่ะเพลงเพราะๆเพียบ
อ่าเมื่อกี้ วันนี้เรามาเปิดตัวเนี่ยคือเรามีอะไรฮะเรามาเจอคนดัง
อ๋อ ใช่วันนี้มีคนดังนะคะที่พี่จุ๊บจิ๊บก็มาพี่บอยสติกเกอร์ก็มาใช่ไหมคะแล้วก็มีอีกหนึ่งคนดังที่ที่ฮือฮามากใน
อ่า อืม อืม
YouTube ค่ะ
ยูทูบเบอร์ด้วยนะ
ใช่ค่ะนั่นก็
โอ้โห รถสวยเหมือนกันนะเนี่ยฉายาเขา
ใช่เหรอ
โอ้โห
ใช่ครับเขาบอกเขาชอบอะไรแบบว่าเป็นเป็นคอนเทนต์เขาว่าโอ้ อะไรอะไรสักอย่างแล้ว
วันว่างๆวันว่างๆแน่เลย
ลงท้ายด้วย ไม่ใช่ครับ
อ๋อ น้องว่าง
อันนั้นพอพอจบปุ๊บไปเล่นตรงนู้นปะ
พี่เบิร์ด
แป้งฝุ่นแป้งฝุ่นมา
เออเออเออใช่
อ่า
คือสองสองคนเนี้ยสองคนนี้เขาเป็นคนที่แบบว่าเขาเป็นห่างๆนะครับครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ทำไมนึกออกแล้ว
ใช่ฮะ
ดูหัวเขาก่อน
พี่แชมป์แป๊บโพค่ะ
ไอ้ แชมป์แป๊บโฮสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ผมอะแชมป์แป๊บยาว
สวัสดีครับผมแจ็ค
เออ
แป๊บยาวจับเอ้ยจริงป่ะแป๊บยาวจริงป่ะ
ไม่อยู่ว่าหนูไม่อยู่เรื่องอ่ะ
ไปละ
แป๊บยาวแต่ว่าแป๊บ
เด็กสิบแปดขวบ
แป๊บเล็กนิดเดียวเลยนะ
อ่ะมาเร็วๆเราไปดูดีกว่า
อ่ะไป เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะเพราะว่า
ตอนนี้เราจะดูที่โชว์รูมการาดสามร้อยการาดนะฮะ
ใช่ ใช่เลยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันดีๆอีกวันนะ
เฮ้ยลูกใครห่วงเนี่ย
เฮ้ย
เป็นเป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนี่
ลูกใคร
เฮ้ย
คุณทำอะไรกันครับ
ไอ้น้อง
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องมาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
อ่ะอ่ะ
พ่อแม่อยู่ไหนอ่ะ
ครับ
อ๋ออยู่นี่นี่เองพ่ออยู่นี่
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าแต่ละคน
ค่ะ
นะอันนี้อันนี้คือรถอะไรรถประโยชน์ฮะ
ใช่ค่ะ อาร์ ซี แซด นะคะ
โอ้ดูแล้วแอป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 น่าดูใครวะ
นี่สองศูนย์เจ็ดครับ
แบบแบบยังแบบแบบยังเห็นแบบแบบยัง
สวัสดีแล้วครับสวัสดีครับเอาสวัสดีก่อนครับมา
อุ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ใช่คนอย่างนี้คุณไม่ใช่แจ็คแปปโฮตัวปลอมเนี่ย
ครับผมปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมจะเป็นแจ็คคนใหม่ครับนิวแจ็คครับ
เออ
โหดีมากเลยค่ะพี่ทาน้ำก่อนนะคะ
ครับขอบคุณครับน่ากินจังเลย
น้ำสับปะรดน้ำสับปะรด
เฮ้ย
กรีดละมึงกินไปโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยกินนะ
สับปะรดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไงบ้างคะพี่
คนสวยอะกินอะไรกินอะไรก็กิน
หนู หนูตั้งใจคันมากเลยนะคะเนี่ยพี่
ใช่เหรอ
เออแสบคอ
มองเดี๋ยวมองหา
เออแสบคอหาน้ำ หาน้ำหาน้ำหาน้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ ก่อนพูดก่อนเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวคุณพูดก่อน
หาน้ำ
ไปนู่น
นี่นี่
วิ่งอยู่นะ
เฮ้ยจริง ไม่ไหวไม่ไงน้ำเปล่าก็ได้มั้งกู ไม่ไหวน้ำเปล่า
นี่นี่ดูให้ดูในน้ำในสามร้อยกะลา
สามร้อยนะฮะ ขวดละสามร้อยเปล่า
เผ็ดอะเผ็ด
ขวดละสามร้อยเปล่า
เอาไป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 เออชุ่มคอเลย
เออ
อ่าโอเคไป
มีหนวดหนวดหนวดสีน้ำจิ้ม
อ่า
พอพอ
กล้องไปไหนแล้วกล้องดู
ครับ สำหรับโชว์รูมที่ต้อนรับอย่างดี
ไหนไหนไหนขอน้ำเอาน้ำ
น้ำน้ำน้ำอีกฝาหนึ่งอีกฝาหนึ่ง
จิ้มจิ้ม ใช่เหรอพี่
การที่จะเป็นการที่จะเป็นคนดีต้องโดนแกล้งด้วยเหรอครับ
อ่าใช่
จะได้มันจะหายเผ็ดไปเนี่ย
อ่าโอเคไหม
ทำไมเป็นอย่างเงี้ยครับ
ทำไมคุณจุ๊บจิ้มมัน
เดี๋ยวเหลือน้ำท่อม
ฮะทำไมทำไมเป็นอย่างเงี้ยพอผมเป็นคนดีทีไรก็มีแต่คนรังแกผมตลอดเลยอะครับ
น้ำท่อมไหม มันไม่ใช่ไอ้แจ็คแปปโฮคนเดิมอ่ะ
คือไม่ใช่ เฮ้ยพี่ยังไงวะเอามา
เฮ้ย เฮ้ยเอางี้อย่างงี้ใช่
เออ
เอาน้ำแข็งไหมคะพี่เปล่าหนู
นี่ใช่
อืม
ให้พี่เขา
ไม่เอาไม่เอา
เขาให้ผมเขาไม่ได้ให้คุณ ไม่ฟังแล้วอ่ะ
ชิบหายแล้วโอ้โหนี่เตรียมกันมานี่มันตลกคาเฟ่นี่หว่า
อ่ะเปิดตัวหน่อยแล้วช่องกำไรใจดีเปิดตัวแจ็คแป๊บโฮ
สวัสดีครับผมแจ็คปั๊บโฮนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ ร้านนะครับพี่แชมป์การาดนะครับผมสาม
ครับ
สามร้อยสามร้อยกะลาด
ร้อยเออสามร้อยการาดเออ
ทำมาเหนื่อยๆเอากล้วยกล้วยไปกินทั้งหวีเลย
พูดชื่อพูดชื่อร้าน อ๋อขอบคุณมากครับผมโอ้โหน่าโอ้
นี่มึง
นี่ก็เล่นทั่วนะ
นี่ นี่มึงก็เอาไปเอามาเยอะจริงเอาทุกบาทนั่นเลยตลกตลกของจริงไง
เอาทุกบาทเลยผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ตลกฮะต้องต้องเอาตลอดต้องมีอะไรมาเล่นตลอด
อ่ะ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มฮะ
แล้วทำไมวันนี้ผมมานี่ทำไมผมงงวะ
ฮะ
มานี่แล้วอยู่ดีมาผมงงอ่ะ
อ่ะคุณคุณกำไรเขามาทำอะไรครับ
ฮะ
พอดีจะแนะนำรถให้พี่แจ็คนะคะเพราะว่าเห็นว่าตอนนี้คือเหมือน
อ๋อเออธรรมดา คือมีคันละร้อยล้านไหมในนี้มีไหมคืออยากซื้อไปทุบเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ มีไหมมีไหม
มีอยู่คันหนึ่งพี่
มีไหม คนไหนอะหาดูดูเท่าไหร่นี้อยากทุบเล่นว่ะ
คุณมีเงินซื้อไม่ได้คันนั้น
อยากทุบเล่นว่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งเปิดเผยเลยคันนั้นเป็นรถ
เออ
อยากทุบเล่นว่ะเออแบบว่าเออแบบ
อ๋ออยากถูก
คือวันนี้จะเปลี่ยนจากแชมป์สามร้อยกะลาดกลายเป็นแจ็คสามร้อยกะลาดเอาป่ะให้คุณเป็นเจ้าของโชว์รูมเลย
โอ้ยเป็นบุญมากเลยฮะ
อ๋อได้ได้ได้เฮ้ยลูกกระจอกอยู่ไหนมาเนี่ยเด้เฮ้ย
อันไหนดูเลยค่ะ
ให้กอดได้ด้วยกอดได้ด้วยกอด
สวัสดีครับที่รัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้โหโอ้โห
ก็ในเมื่อผมในเมื่อผมรับบทมาเป็นเจ้าของร้านแล้วไง ก็ต้องเต็มที่
ของโชว์รูมครับ
เอออ๋อนี่เจ๊เจ๊
ใช่
เฮ้ยให้มือมือ
กำไรนะ
มันจะดีเหรอพี่
มือ สวัสดีครับบอสฮะ
อ๋อเอ็งเอ็งไปถูพื้นยัง
ไอ้เหี้ย
ได้ครับ
ไปถูพื้นไป
โอ้
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเช็ดรถ
จะมาเฉียดกล้องทำไมเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวผมอยากออกทีวี
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ เอ็งเคยเอ็งเคยออกทีวีไหมไม่เคยใช่ไหม
เคยออกในตู้เย็นแล้ว
อ๋อว่าแล้ว
วันละห้าร้อย
ไม่ได้ละเออ
ครับแต่ผมไปเช็ดรถก่อนนะ
ทำไม
ไม่ได้ไม่กูถามเถอะเมียกูมึงก็กอดเนี่ยมึงได้ตลอดเลย
อะไร ครูบอกอ๋อ ชุ่มคอชื่นใจ ยังไงก็ได้กำไรว่ะ
เออ
มาที่นี่ได้กำไรจริงๆ
เฮ้ยเสียแชมป์ควักปืนแล้ว
มามา
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
ไปเราไปตามน้องไปแล้วหนูก็ไปรีวิวไปรีวิวมีรถอะไรบ้างหนูก็ไป
เออ อะไรนะครับ
ใช่ค่ะ
บอกกัน
ได้จริงๆแล้วไอ้ไอ้คันนี้เท่าไหร่อะครับ คันนี้เท่าไหร่หนู
ระวังหมาแกล้งนะ
เฮ้ โอเคครับจริงๆพี่ก็อยากจะบอกว่าน้องอ่ากำไรนะครับจริงๆแล้วก็เคยแอบกิ๊กกับผมเขาอยากจะ คือจริงๆแล้ว
พี่เขาก็รู้กันหมดสิ
ใช่จริงๆแล้วเขาอยากจะเป็นแฟนผมเขาทักมาในข้อความ ไอ จี ต่างๆเฟซไลน์จริงๆแล้วผมก็คือแบบ
ความลับหนูเปิดเผยหมดแล้วอะ
คือผมพูดตรงผมไม่ตอบผมไม่ตอบไลน์ผมไม่ตอบคอมเมนต์อะไรใดๆทั้งสิ้นทีนี้เอารถมาล่อผมไงก็คือบอกพี่แจ็คเนี่ยนะหนูให้รถนะอะไรเงี้ยทุกคันเลยพี่มาเลือกเอาเลยอะไรเงี้ยพี่ไม่ต้องกลัวแฟนหนูนะอะไรประมาณเนี้ยก็คือแบบ คือผมก็เลยต้องมาแต่จริงๆแล้วคือมันหล่อคนแบบคือคนหล่อแล้วก็ผมไม่อยากจะพูดเยอะไง
ไฟกำลังไหม้บ้านหนูแล้วค่ะพี่
เนาะ อะไรอ่ะ <laughs> เออก็ธรรมดาเนาะคือแบบต้องเอารถมาล่อคิดดูดิผมก็เลยต้องมาไงไหนๆจะทักมาจีบแล้วอุ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยหมากัดนะเฮ้ย
วันนี้นะคะเดี๋ยวกำไรจะพาพี่แจ็คไปกินหมูกระทะนะคะเพราะว่าพี่แจ็คมาเยี่ยมชมโชว์รูมทั้งทีค่ะก็เดี๋ยว
อ๋อ อืม อืม พาไปกินนู่นได้ไหมกินมีอะไรกินไหมบนห้องมีอะไรกินไหม
อ๋อ
บนห้องมีอะไรกินไหมห้องเฮ้ยบนห้องมีกล้วยนะ ในห้องน้ำก็มีกล้วย
มีกล้วยเหรอ
มีตีเป็นกูว่าวะ
โอ้ย โดนล่อแล้วพี่บอยช่วยด้วยผมผมจะโดนเจ้าของโชว์รูมกระทืบ
ใช่เหรอ
พี่บอยช่วยผมได้ไหม
คุณไม่หอมแก้มบ้าง
วันนี้วันนี้คุณเป็นเจ้าของโชว์รูม
อืม
แจ็คสามร้อยกะลาดอะ
ไม่เชื่อ ผมจะพาน้องเขาไปกินกล้วยอ่ะ
กล้วยอะไร
แค่แค่นั้นเองอ่ะ
เอาอย่างนั้นสมควรแล้วสมควร
กล้วยอะไรกล้วยอะไร
กล้วยอะไรดีวะ
แล้ว
กล้วย
กล้วย
กล้วยกับเงาะ
กล้วยหักมุก
กล้วย
กล้วยกับเงาะด้วยกำไร
ตกลงมือ
อ่ะ
ใจดีก่อนนี่ให้ให้
อ๋อฝากช่องคือไปกดติดตามช่องแจ็คแปปโฮด้วยนะ
อ่าช่องกำไร
ฝากด้วย
ติดตามเมื่อไหร่บอกเขา
ใครที่ดู
ช่องกำไรใจดีไม่ใช่ช่องมึง
ฝากกดติดตามช่องแจ๊กแปปโฮด้วย เพราะว่าต้องพึ่งบารมีเขานะฮะตอนนี้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
นะครับ ต้องต้องต้องขอต้องขอฝากด้วยกับยูทูบเบอร์แนวหน้าของประเทศไทยนะฮะ
ดูดูมา
หล่อไปต้องโวยวายหน่อยเดี๋ยวโวยวายหน่อยเออให้พูดแบบโวยวายหน่อย
ครับ ฮะอะไรนะ เฮ้ยเอาไงวะเฮ้ยกดไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยเวย
กดไลค์กดใจ
มั่วไปแล้วอ่าจะพาไปดูอะไรอ่ะพาไปดูหน่อยดิ
อ่ะเดี๋ยวกำลังจะพาพี่แจ็คไปดูรถคันพิเศษคันหนึ่งนะคะ
จริงปะ ไปดูเงาะได้ไหมดูเงาะ
นี่เดี๋ยวก่อน
หันไปมอง
อยากกินเงาะครับอยากเลียเงาะครับ
เอ่อของมึงไม่น่า ไม่น่าจะเป็นง้อน่าจะเป็นบวยย่นมากกว่า
โอ้ยตามไม่ทันเลยวะ
เอาเป็นว่าพี่แจ็คอยากดูรถคันไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะเดี๋ยวกำลังจะพาไปดูวันนี้
อืมมีรถที่จอดในห้องน้ำไหมครับหรือว่าในห้องนอนอะไรเงี้ยครับ <laughs> อยากดูรถในห้องนอนนะครับ โอ้
อะไรกันครับเนี่ยแล้วผมจะทำยังไงต่อไปล่ะครับ
คันนี้ดีด้วยเนี่ยคันนี้ไหนลองลองลองเข้ามานั่งดิไอ้คันที่ปิดมิดๆหน่อยคันนี้เปิดได้ปะ
ชอบฟิล์มดำๆเหรอ
เออวะ เออ
อ๋อฟิล์มมืดใช่ไหม
เออเออไปไปเนี่ยลองเข้าไปนั่งโอเคครับดีมากเลยโอเคลองเข้าไปนั่งนะ
ค่ะ
อ่า ไป โอเค
เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
ไป
ไม่ได้พี่ กุญแจ
เราอยู่กันสองต่อสอง
อ๋อค่ะ
เรามาคุยเรื่องอะไรกันดีอะคะ เออแล้วเราจะขึ้นมานั่งทำไมวะเนี่ยเนาะ
ไม่รู้
เออเนาะน้องคงจะกลัวพี่แล้วแหละป่านเนี้ย เออ เออคิดคิดอะไรวะเนี่ยพาเรา
อ้าวทำไมเสร็จเร็วจัง
นี่พี่จริงๆแล้วเห็นผมไปนั่งข้างในใช่ไหมแต่มืออยู่อย่างนี้นะครับทั้งสองคนมืออยู่อย่างนี้นะครับ
มือไฟกันเลยเหรอไฟกันเลย
ใช่มือไฟกันเลยพี่อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย
เข้าเกียร์อยู่เหรอ
ใช่ก็คือมองไปอาจจะเห็นนั่งนิ่งๆไงแต่จริงๆแล้วมือมือไฟกันอย่างนี้นะฮะ
แล้วแล้ว
มือไฟกัน
เอาแล้วเขาวิ่งไปแจ้งตำรวจแล้วเนี่ย
ชิบหายแล้ว เอาจริงว่ะ
นี่
อะไรจะปั่นจักรยานโชว์เหรอหรือว่ายังไงครับ
พี่หืดเกินอ่ะหนูไปก่อนฝากปิดช่องให้ด้วยนะคะ
โอเคอ๋อแค่นี้เหรอ ปกติช่องเรา
อ๋อนี่
พี่บอยฝาก
เขาเริ่มหนีหมูหมดแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ โอเคนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับแจ๊กแปปโฮ
อ่า
ไม่ชอบ
กำไรใจดี
ช่อง
กำไรใจดีด้วย
เอาเหรอ
ก็อะไรดี
ให้เขาฝากฝากให้คนติดตามหน่อยเร็ว
การปิดมันต้องเฟี้ยวหน่อยมันต้องอ่ะ
ต้องเน็ตเข้าไปก่อน
เออช่างแม่งเหอะปิดปกตินี่แหละดีแล้วครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดอะไรของช่องเอาเฮ้ยแล้วมันกล้องไปทางนู้นอ่ะ สองอ่ะ ครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องกำไรใจดีนะครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าไป